สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ครับผมมื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ งวดที่แล้วให้มาครับ บนครับวิ่งห้าครับสอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ห้า สอง ห้าครับ ล่างวิ่งสองครับสอง สี่ สอง แปดครับเข้าที่ เลขวิ่งครับเลขออกห้า เก้า สามครับ บนวิ่งห้ามาหลักร้อยครับ ส่วนล่างครับให้วิ่งสองครับ เข้าที่สอง สี่ สี่ สองนะครับนี่ครับเพิ่นจับคู่ให้สอง สี่ เลขออกสี่ สองก็ถือว่าเข่าครับผมเนาะเพราะว่าเลขล่างให้มาแค่สองคู่เองครับนี่ครับ ให้มาแค่สองคู่เองครับล่างครับสอง สี่เลขออกสี่ สองนี่ครับ มือนี้ครับผมเนาะเพิ่นว่าครับผมพหัสพี่รอดูอยู่นะปล่อยเลขเพื่อนของพี่ให้หน่อยนะวันนี้นะโทรมาเมื่อขึ้นครับผมเนาะเพิ่นว่างวดนี้ฟันธงคือเก่าครับผมบนชุดสามตัวเม็ดเดียวครับแล้วก็ล่างจับคู่ให้สองคู่เหมือนเดิมนะครับเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางครับผมเนาะ ส่วนใครรอ ของ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมนะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาเมื่อคืนครับผมเนาะเพิ่นว่าครับผมวันพุธที่สิบสองนะครับวันพุธที่สิบสองครับวันนี้วันจันทร์ที่สิบนะครับ พรุ่งนี้สิบเอ็ด สิบสองอีกประมาณสองมือครับผมเนาะนี่ครับผมเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผม งวดที่แล้วครับให้มาครับ วิ่งบนล่างศูนย์ครับวิ่ง บนล่างศูนย์ครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนเลขวิ่ง เลขวิ่งงวดที่แล้วไม่เข้านะครับเลขวิ่งครับ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ครับผมเนาะ เลขจับคู่เพิ่นกะ นี่ครับผมวิ่งศูนย์บนล่างครับไม่เข้านะครับ วิ่งศูนย์ครับ แต่ว่าเพิ่นเน้นมาวาครับผมเนาะชุดสามตัวครับเก้าสามศูนย์ครับนี่ครับ ให้มาแค่สองคู่เองครับผมเนาะตัดเก้าศูนย์ทิ้งนะพหัส งวดที่แล้วครับให้มาแค่สามศูนย์แล้วก็เก้าสามครับถ้าออกสามศูนย์ครับผมเพิ่นได้เป็นล้านครับผมเนาะแต่ว่าออกเก้าสามเนี่ยตัวล่องครับผมถือหกแสนกว่าครับผมเนาะถูกหกแสนกว่าครับนี่ครับ แต่ว่าเพิ่นเสียเสียเลขวิ่งครับเสียเลขวิ่งบนล่างสองแสนกำไรสี่แสนครับผมเนาะของผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมนะครับมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะวันที่สิบสองนะครับ ส่วนวันนี้ครับวันนี้ เป็นของเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับคลิปต่อไปผมแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องก่อน คลิปต่อไปจะเป็นเลขของผมนะครับ เลขของผมครับ งวดนี้ ผมวิ่งล่างครับวิ่งที่เจ็ดนะครับ วิ่งล่างที่เจ็ดนะครับ จับคู่เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ เดี๋ยวมือนี้จะลงเลขบนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากพหัสบนปล่อยหรือยังบนปล่อยวันนี้ครับคลิปต่อไปนะครับ มาครับผมมาครับ มาดูเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมดีกว่าครับมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เมื่อคืนโทรมาแล้วครับเมื่อคืนนี้ เลขเพิ่นก็ถือว่า น้อยคู่มากครับผมเนาะนี่ครับน้อยคู่มากครับล่างแค่สองคู่บนชุดสามตัวเม็ดเดียวครับ ตัดเล่นสองตัวนะครับเห็นไหมครับ น้อยคู่มากครับผมเนาะ เลขของเพื่อนครับ เลขเพื่อน มาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เลขเพื่อน นี่ครับ เลขเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดี จากนครปฐมนะครับ จากนครปฐมครับ เลขเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ถ้าใครสนใจแนวทาง ลาวพัฒนาหรือว่าฮานอยครับผมไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง channel นะครับจะลงให้ทุกมือที่มีเล่าแล้วก็จะลงฮานอยให้ทุกมือครับผมเนาะทางช่องน้องคำแพง channel นะครับ แล้วก็แจ้งข่าวอีกอีกที่นึงครับผมเนาะแจ้งข่าวแจ้งเตือนก่อน ย้ำครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ มาครับผมมาครับบนครับ บนครับวิ่งห้าครับ บนครับวิ่งห้าครับ บนวิ่งห้า ชุดสามตัวเม็ดเดียวครับชุดสามตัวเม็ดเดียวครับนั่นก็คือครับ เก้า ห้า หนึ่งครับ เก้า ห้า หนึ่งนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องตัดเล่นสองตัวด้วยนะครับนั่นก็คือครับตัดเล่นสองตัวครับ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง เก้าครับ เก้า ห้า หนึ่งเม็ดเดียวครับเน้นที่ เก้า ห้า หนึ่ง แล้วก็ห้า หนึ่งนะครับนี่ครับเน้นย้ำเก้า ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า หนึ่งครับ ส่วนล่างครับส่วนล่าง ล่างให้มาสองคู่นะครับ ล่างให้มาสองคู่ครับ ล่างวิ่งเจ็ดครับ ล่างวิ่งเจ็ดครับ จับคู่ให้สองคู่นะครับจับคู่ให้สองคู่ครับ งวดนี้นะครับจับคู่ให้ที่ เจ็ด ศูนย์ครับ แล้วก็ เจ็ด ห้าครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับล่างครับ เน้นย้ำที่ เจ็ดศูนย์ครับ เน้นย้ำที่เจ็ดศูนย์นะครับ นี่ครับ ลงวันที่ แป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอลงวันที่ก่อนครับผมเนาะ สิบหกทับหกทับ หกเจ็ดครับ นี่ครับผม ให้ เอฟ ซี สร้างช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ <coughs> งวดที่แล้วครับงวดที่แล้ว ก็วิ่งห้านะครับบนครับ งวดนี้ก็วิ่งห้านะครับเห็นไหม งวดที่แล้วล่างครับผมเนาะวิ่งสอง สอง สี่เน้นที่สอง สี่เลยครับเลขออกสี่ สองครับ นี่ครับงวดนี้เน้นที่เจ็ดศูนย์ล่างนะครับ เน้นที่เจ็ดศูนย์ล่างนะครับ นี่ครับผม เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับบนครับวิ่งห้าครับบนวิ่งห้าครับ เก้า ห้า หนึ่งเม็ดเดียวครับเก้า ห้า หนึ่งเม็ดเดียวครับ ตัดเล่นสองตัวได้ที่เก้า ห้า ห้า หนึ่งแล้วก็หนึ่ง เก้าครับ เพิ่นเน้นอย่างเมื่อวาน เน้นเม็ดเดียวทัพหัสเก้า ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า หนึ่งนะบนนะ เน้นย้ำครับผมเนาะล่างวิ่งเจ็ดครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า ครับ เน้นที่ เจ็ดศูนย์ นะครับ นี่ครับผม ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ เป็นเลขผมเองครับ ผมจะปล่อยบนอย่างเดียวให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ หลังจากลงคลิปล่างอย่างเดียวไปครับนี่ครับล่างอย่างเดียวผมให้เจ็ดนะครับเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ ซึ่งตรงกันครับผมนี่ครับ เจ็ดศูนย์นะครับตรงกันครับ คลิปต่อไปครับผมเนาะเลขผมเองครับบนอย่างเดียวครับผมกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ